เซี๊ยะกระชากใจ พอลล่า เทเลอร์ อวดเสน่ห์แม่ลูกสามเผ็ดร้อนเซ็กซี่จนต้องร้องว้าว ดาราสาวสวย พอลล่า เทเลอร์ อวดเสน่ห์แม่ลูกสาม ร้อน เซ็กซี่จนต้องร้องว้าวผ่านชุดว่ายน้ำ งานนี้คนแห่ชมและพากันปรบมือให้ในความเลิศหนักมาก ไม่ได้ออกมาอวดความปังและสวยให้ได้เห็นกันบ่อยๆ แต่เมื่อออกมาแล้วก็เลิศและชวนลุกขึ้นปรบมือขั้นสุด สำหรับนักแสดงและนางแบบสาวพอลล่า เทเลอร์ ที่นับวันยิ่งสวยและเป๊ะมากยิ่งขึ้น แม้เธอจะมีลูกสามแล้ว แต่ความสวยน่ารักและรอยยิ้มสดใสของเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลย มีแต่เพิ่มเสน่ห์มากขึ้นจนคนเห็นพากันชมหนักไม่มีหยุด ล่าสุดสาวพอลล่าพาลูกๆไปเที่ยวทะเลกัน ซึ่งก็บอกเลยว่าการไปทะเลกับบิกินี่และชุดว่ายน้ำเป็นของคู่กัน และสาวพอลล่าก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เมื่อเธอพกชุดว่ายน้ำสีขาวสะอาดตาไปใส่ด้วย และงานนี้ก็เป็นกำไรของคนดูเต็มๆ เมื่อสาวพอลล่าจัดหนักจัดเต็มรูปสุดแซ่บให้แฟนๆได้เห็นบนเรือ ซึ่งบอกเลยว่าบรรยากาศสวยแค่ไหน สาวพอลล่าสวยคูณสิบไปอีก